โกโกวาเหรอ อ้าวน้องๆครับน้องๆอ้าวน้องๆสงบแป๊บนึง
ก็คือด้วยพื้นที่ของเราก็คงไม่สามารถที่จะเดินเข้ามาแบบว่า ไกลขนาดนั้นเราจะใช้วิธีการค่อยๆเดินแล้วเพลงหยุด ไม่ต้องรีบ
โกโกวาอ๋อ
จะโบกมืออะไรก็ได้
เดี๋ยว
เราต้องบอกเด็กๆด้วยนะครับเกมนี้จะมีบทลงโทษด้วยนะ
ขอมุมก่อน
ถ้าใครกระดุกกระดิกเขาจะโดนแป้งทาหน้าโอเคไหม โอเคไหมโอเคไหม ใครโอเคยกมือขึ้น ใครโอเคยกมือขึ้น
ไม่ต้องรีบไม่ต้องดันกันนะลูกนะ
เขาเรียก เขาเรียกว่ารู้กติกาแล้วนะกติกานะโอเค ค่อยๆเดินมาเมื่อเพลงเปิดนะครับพอเพลงหยุดเมื่อไหร่เพลงหยุดเมื่อไหร่เราต้องหยุดนิ่ง หลับตาได้อะไรได้หมดเลยแต่ต้องอยู่นิ่งนะครับ
เด็กๆฟังกติกาใหม่นะลูกนะ เด็กๆฟังกติกาใหม่ อย่างเดียวคือเพลงจะเปิดขึ้น แล้วเมื่อไหร่ที่เพลงหยุดทุกคนต้องอยู่นิ่งเท่านั้น ห้ามผลักกัน ห้ามสะกิดกัน ให้ความเพื่อนแบบ รักเข้าใจไหมคะ แล้วก็ได้
เกมโกโกวาจ้ะทุกคน
แต่ห้ามพูด เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะเราทำท่าไม่เสียงนะ ไหนลองก่อนซิว่าไม่มีเสียงเป็นยังไง1 2 3โดนแป้งโดนแป้งโดนเลยโดนจัดเลย สองโอเค เราจะต้องตั้งใจในลักษณะนี้นะจ๊ะ
โอเคตอนนี้แป้งพร้อมแล้วนะแป้งพร้อมแล้วนะ โอเคเอ้า
ทีหนึ่ง
1 2 3
2 3เยี่ยม
โอเคอย่างนี้ก็ได้
ถอยหลังค่ะถอยหลังค่ะ
แสดงว่าเข้าใจกติกานะครับเข้าใจกติกา โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวเรารบกวนผู้ปกครองนะคะช่วยกรรมการดูนิดนึงนะคะ
เรามีกรรมการเยอะนะตอนนี้เป็นผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองจะเป็นกรรมการให้กับเรานะครับ โอเค
เราจะเริ่มนะคะ
เราจะเริ่มแล้วเราต้องถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนทุกคนถอยหลังก่อนโอเค ไม่ได้ก้าวยาวนะค่อยๆนะครับค่อยๆนะลูกอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้โอเคไหม โอเคไหมช้าๆ
เด็กๆจะเต้นหรือจะทำอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเดินขึ้นมาอย่าง
ไม่จำเป็นต้องเดินขึ้นมาโอเค กติกาใกล้แล้วนะครับเอ้าดนตรี
ไปเลย ย้ายอยู่นะ
เดี๋ยวให้กรรมการดูก่อนนะกรรมการดูก่อนนะครับ มีใครกระดุกกระดิกไหม แป้งพร้อมไหม
แป้งพร้อมทำไมมันเงียบกันจังเลย
เงียบจังๆเลย
ด้วย
โอ้ แป้งแล้วหนึ่งแล้วโอ้โดนแป้งไปหนึ่งแล้ว
อ้าว รอบนี้รอดค่ะถอยหลังค่ะ
ถอยหลังถอยหลังใหม่ถอยหลังใหม่ถอยหลังใหม่ โอ้โหดีมากเลยเป็นผู้ชนะไปแล้ว
5 ครั้งนะคะทุกคนเราจะเล่นทั้งหมด5 ครั้งนะคะ
เราจะเล่นทั้งหมด5 ครั้ง
เด็กๆเด็กๆไม่วิ่งนะคะลูก
ไม่วิ่งนะลูกไม่วิ่งนะ
เราจะเปลี่ยนเกมนิดนึงโดยการที่เราจะไม่ใช้พื้นที่เยอะ เราจะเต้นหรือว่าจะ
เราไม่วิ่งนะลูกเราไม่วิ่งนะ
เดินช้าค่ะเดินช้าช้า
โอเคไหม เอ้าเริ่มตีมา
โอ้โห
นิ่งไว้นิ่งไว้หายใจได้หายใจได้ลืมตาได้ ไหนมีใครยืนขาเดียวอยู่ไหมลูกมีใครยืนขาเดียวไหม
เสื้อแดง
อย่าขยับนะนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้
บ้านหน่อยไหม
นิ่งๆไว้
ใครตอบคำขวัญวันเด็กได้100 บาท
ยืนท่านี้ไว้นะลูกนะยืนท่านี้ไว้ยืนท่านี้ไว้อ้าวกรรมการถามได้เลยครับผม
นิ่งไว้ นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ เน่เน่เน่โดนแป้ง โดนแป้ง เสื้อเหลืองโดนแป้งแล้ว
ถอยหลังใหม่ถอยหลังใหม่เริ่มใหม่
ครบว้าว
เก่งมากเลยนะฮะเก่งมากเลยเด็กๆเก่งมาก เราชนะเขาสองเกมแล้ว
ทำท่าที่แบบไม่เหนื่อยอะ
รอบนี้มีขนมแล้วก็ ค่าขนมให้นะครับ
ได้รางวัลวันนี้
โอเคเกมชักเยอะเราพอแล้วนะครับ
น้องณิชาได้รางวัลอีกแล้ว
คือรุ่นเล็กรุ่นโตเราพอแล้ว นะครับเดี๋ยวเด็กจะเจ็บมือนะครับเดี๋ยวเกิดบาดแผลนะไม่เอาไม่เอา
โอ้เมื่อกี้ล้มด้วยเมื่อกี้ อันนี้สิแจกที่ไหนวะเนี่ย แจกน้องล้มเมื่อกี้
ก็มีถลกนิดหน่อยนะฮะ
เจ็บ